อร่อยนะพี่
เออร้านร้านใหม่ร้านใหม่
กาแฟ
พี่เพิ่งเคยมานะเนี่ย อะไรเครมคาเฟ่บิสโตร เนี่ยเออรสชาติดีว่ะ นิว
นะพี่
สายตาดีๆช่วยพี่ดูหน่อยสิว่า ใช่ปะเนี่ย รถที่ทำงานเราหรือเปล่า
มัน เออ ใช่ดิพี่
ใครขับอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันมาไกลจังอะ ต้อง สิบกว่าโลนะจากสนามบินอ่ะ
ภารกิจนอกพื้นที่หรือเปล่าพี่
มันจะนอกอะไรในร้านกาแฟ นอกภารกิจนอกพื้นที่อะไรแล้วนี่รถพวกนี้เขาให้ใช้เฉพาะสนามบินนะ ให้ใช้ภายในสนามบินอันนี้มันร้านกาแฟนะสิบกว่าโลนะ เออ พี่ว่าต้อง แจ้งแล้วล่ะต้องมีการแจ้งแล้วล่ะเฮ้ยมันเข้าข่ายทุจริตนะนิว พี่ไปอบรม X Team มาเนี่ย
เอาแล้วแจ้งไงอ่ะ
ฮะ
แจ้งยังไงเนี่ยถ้าเจออย่างงี้
ก็ต้องแจ้งมีช่องทางการแจ้งเดี๋ยวเอาก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ยืมโทรศัพท์หน่อยถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป เก็บหลักฐาน วิดีโอด้วยนะ ภาพนิ่งด้วยนะเออเก็บหลักฐานก่อนซูมซูมให้หน่อย เออ มายังไงวะไกลไกล ร้านกาแฟด้วย เออ
มันจะเป็นปัญหาเปล่าที่ทำงานเปล่าพี่ไม่แจ้งมาเนี่ย
ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่แจ้งนี่แหละมันจะเป็นปัญหา มันใช้รถผิดประเภทเข้าใจไหมเขาให้ใช้ในสนามบินเนี่ยเอามาใช้มาร้านกาแฟได้ยังไงเนี่ย เนี่ยทอทอไม่ทนคนทุจริตเนี่ยโครงการเนี่ยเออเราต้องเนี่ยต้องแจ้งรู้ป่ะแจ้งไว้ที่ไหน
ไม่รู้อะพี่
สกป สกปคือฝ่ายกำกับ
อืม
กฎระเบียบองค์กรและป้องกันการทุจริตด้วย แจ้งในทั้ง เว็บไซต์ของ เอ โอ ที เอง อีเมลเนาะไปรษณีย์ก็ได้หรือ walk in ไปที่ ฝ่ายสกปเลย
แล้วจะไม่มีปัญหาที่ทำงานใช่ไหมพี่
นี่เขาไม่รู้ว่าใครส่งเขาจะปกป้องคนชื่อคนส่งด้วย เออเนี่ยมันเข้าข่ายการทุจริตนะเนี่ย เออเดี๋ยวหลักฐานยังไงเดี๋ยวพี่ขอ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้พี่
รูปขอขอรูปกับวิดีโอด้วยไปแจ้ง
ไม่พี่ดำเนินการเองนะ
ได้จัดให้พี่ X Team รุ่นหนึ่ง
อืม
อืม
จัดไปพี่
จัดไป